สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเส้นทางนะครับ เส้นทางลัด เขาเรียกว่าเส้นทางลัดไม่ต้องผ่านตัวเมืองหนองบัวลำพูนะครับลัดจากไหนลัดจากอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ หรือว่า สำหรับใครที่ จะไปอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูหรือว่าเขื่อนอุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นนะครับ เราไม่อยากผ่านตัวเมืองหนองบัวลำพูเรามีทางลัดนะครับซึ่งทางนี้นะครับสามารถ ย่นระยะทางได้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าไปเส้นทางไหนนะครับ เราออกมาจาก ตัวเมืองอุดรธานีนะครับมุ่งหน้าไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ พอมาถึง อำเภอหนึ่งเขาเรียกว่าอำเภอหนองวัวซอนะครับ อำเภอหนองวัวซอเนี่ยมันจะมีแยกใหญ่นะครับแยกใหญ่เป็นสี่แยกใหญ่ของอำเภอหนองวัวซอนะครับนี้มันสามารถย่นระยะทางได้นะครับเราไม่ต้องเข้าไป รถติดที่ ในตัวเมืองหนองบัวลำพูด้วยนะครับ เนี่ยถ้าใครจะไปจังหวัดขอนแก่นหรือว่าไป เขื่อนอุบลรัตน์ไปอำเภอโนนสังเนี่ย สามารถใช้เส้นทางนี้ได้นะครับ ตามมาดูเลยนะครับกำลังไปใกล้จะถึงแล้วนะครับ อ่าเห็นไหมครับข้างหน้าเราเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นอ่าแยกสี่แยกใหญ่ของอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะครับพอถึงแยกนี้นะครับให้เราเตรียมเลี้ยวซ้ายนะครับเขาเขียนว่าวัดภูผาแดงนะครับ ตรงแยกไฟแดงเลี้ยวซ้ายนะครับ จุดนี้นะครับเนี่ยเขียน เลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะครับไปอำเภอหนองวัวซอนะครับวัดดอยบันไดสวรรค์ยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราเลี้ยวไปเลยนะครับ แต่ว่าเส้นทางนี้นะครับไม่แนะนำให้ รถบรรทุก หรือว่ารถเทรลเลอร์รถสิบล้อ ที่บรรทุกหนักเข้าไปนะครับเพราะว่า ถนนทางเนี่ยมันค่อนข้างชันนะครับ ถือว่าชันมากนะครับรถบรรทุกเนี่ยจะลำบาก ชันไม่พอคดเคี้ยวด้วยนะครับ เส้นทางนี้ เราก็ขับตรงไปเรื่อยๆนะครับไปตามถนนใหญ่เรื่อยๆเพราะว่าเส้นทางนี้นะครับเป็นถนนใหญ่ไป จนข้าม ตรง เขาช่องช่องชาดนะครับเขาจะเรียกว่าช่องชาด เนี่ยเราก็ผ่านตลาดเนี่ยเราก็ตรงไปตามถนนใหญ่เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวถึงจุดไหนที่สำคัญเดี๋ยวผมจะ บอกอีกทีนึงนะครับ ขับตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับตามถนนใหญ่นะครับ พอมาถึงโรงเรียนหนองวัวซอพิทยาคมนะครับเราก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับตามถนนใหญ่ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับเรายังไม่ต้องเลี้ยวไหนนะครับตามถนนใหญ่ไปเลย เดี๋ยวขอจอดก่อนนะครับ จอดทำไมรู้ไหมครับ เห็นแผงตรงนั้นไหมครับเรามาถึงจังหวัดอุดรธานีเนี่ย เราไม่ซื้อลอตเตอรี่แสดงว่าเรามาไม่ถึงครับเพราะว่าเห็นแต่ละงวดไหมครับรางวัลที่หนึ่งเนี่ย มันอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวเราลองลงไปซื้อ เนี่ยนะครับมาถึงอุดร ก็ต้อง ก็ต้องมีรางวัลที่หนึ่งบ้าง
โอเคซื้ออายุเขาก็เป็นนามสกุล เอาติโอ้
ตัวใดดังครับ ตัวใดตัวใดเป็นแต่ออก
เออ
นี่ละ
มาซื้อลอตเตอรี่เพิ่นถามข่อยตัวใดมันสิออกว่าซั่น
นี่แล้ว
เลยเสี่ยงดวงเสี่ยงดวง
เท่าไรก็ร้อยเก้าสิบ เนี่ยนะครับมาถึงอุดร ก็ต้องซื้อนะครับ นี่นะครับเมื่อกี้เรา ลงไป ซื้อ รางวัลที่หนึ่งครับ ซื้อลอตเตอรี่เผื่อถูกนะครับ อ่ะรางวัลที่เท่าไหร่ก็เอา ขอแค่ถูกนะครับ ก็ถ้ามาอุดรเนี่ยก็ต้อง สอยลอตเตอรี่ไปสักใบสองใบนะครับเพราะว่า เป็นเมืองแห่ง รางวัลที่หนึ่งนะครับ ถูกเกือบทุกงวดนะครับรางวัลที่หนึ่งเนี่ย ที่อุดรเนี่ย อ่ะลองดูเผื่อได้อย่างเขาบ้างนะครับ ก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับตรงไปตามถนนใหญ่เรื่อยๆนะครับ อ่าพอถึงป้ายนะครับเขาบอกขอต้อนรับเทศบาลตำบลอูบมุงนะครับเราก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ เนี่ยเราก็ตรงไปเรื่อยๆเลย พอมาถึงจุดนี้นะครับ ป้ายสีน้ำเงินนะครับ เขียนว่าวัดเขาช่องชาดนะครับ เราก็ ตรงไปตามป้ายเลยนะครับ เราไม่ต้องเลี้ยวไหน เนี่ยเห็นไหมครับ ป้ายอำเภอโนนสังนะครับ ตรงไป เราก็ตรงไปเลยนะครับ พอขับมาถึงจุดนี้ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับ เพราะว่า ช่วงเขาจะมีช่วงวันตลาดของเขานะครับ รถมันจะเยอะหน่อยนะครับคืออ่าเราขับรถต่างจังหวัดนะครับ เราก็ต้องแบบใจเย็นๆนะครับ คือวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่นะครับ เขาไม่ เขาไม่ได้เร่งรีบอะไรนะครับ เขาก็ไปของเขาเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะครับ เราไม่ต้องเร่งรีบนะครับ เราก็ไปเรื่อยๆเลย ออกจากตำบลอุบมุงนะครับ เราก็ตรงมาตามถนนใหญ่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าป้ายมันจะชี้ไปทางวัดเขาช่องชาด แล้วก็อำเภอโนนสังอยู่แล้วนะครับ เราก็ตรงมาเรื่อยๆเลย ตามถนนใหญ่นะครับ เป้าหมายของเรานะครับ คือภูเขาลูกที่อยู่ข้างหน้านะครับ คือเราต้องข้ามเขาลูกนั้นไปนะครับ บรรยากาศสองข้างทางเนี่ยก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ก็แล้วแต่ช่วง ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูของการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็จะไม่มีข้าวที่มันเขียวหรือว่าเหลืองนะครับ เพราะว่าถูกเก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับ ตามป้ายเมื่อกี้นะครับ เขาเขียนว่าไปอำเภอโนนสังอีก ยี่สิบเก้า โลนะครับ เราก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวพอขึ้นเขานะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเส้นทาง ให้ดูด้วยนะครับ ว่าทางลาดชันเนี่ย ควรขับยังไงนะครับ อ่าพอมาถึงแยกนี้นะครับ เห็นไหมครับ ป้ายมันจะเขียนว่าเลี้ยวขวาไปอำเภอโนนสังนะครับ ตรงนี้คือป้าย เลี้ยวขวาไปอำเภอโนนสังนะครับ เราก็เลี้ยวตามป้ายเลยนะครับ เนี่ยเราเลี้ยวขวาตามป้ายเลย เราก็ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผ่านหมู่บ้านนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่าทางสี่แยกทางอะไรเราก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ วัดดอยบันไดสวรรค์อีกสองกิโลนะครับเดี๋ยวเราต้องขึ้นเขาแล้วนะครับ ระหว่างทางที่เรามาเนี่ยก็จะมีวัดสำคัญสำคัญเราสามารถแวะท่องเที่ยวได้ตลอดทางเลยนะครับ เห็นพระพุทธรูปอยู่บนยอดเขาไหมครับ ตรงนั้นเราก็ผ่านอยู่แล้วนะครับ อ่าเราเตรียมขึ้นเขานะครับ สำหรับรถยนต์ที่ผมใช้นะครับเป็น อ่า Toyota Altis นะครับเครื่อง หนึ่งจุดหก เป็นเกียร์ ออโต้นะครับผมจะใช้เกียร์ดีขึ้นนะครับ เนี่ยเราก็ขึ้น คือบรรยากาศสองข้างทางนี้ดีมากนะครับเพราะว่ามีต้นไม้นะครับมีต้นไม้อ่าให้ความ ร่มรื่นนะครับเนี่ยทางมันก็จะประมาณนี้นะครับ ทางฝั่งนี้ไม่ได้ชันมากนะครับ แล้วก็แต่ว่ามันจะคดเคี้ยวหน่อยนะครับเราสามารถใช้เกียร์ดีขึ้นได้นะครับ พยายามเลี้ยงรอบไว้นะครับ เดี๋ยวถ้าคนไม่เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะพาแวะดูวัดนะครับ เนี่ยทางมันจะ คดเคี้ยวหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไป ดูวัดกันนะครับ จุดนี้ก็คือวัดนะครับ เรียกว่าวัดเขาช่องชาดนะครับเดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะครับ อ่ะหลังจากที่เราออกจากวัดนะครับเราก็ มุ่งไปที่อำเภอโนนสังเหมือนเดิมนะครับ ตรงจุดนี้นะครับที่ได้ยินเสียง กดแตรกันนะครับก็เพื่อให้สัญญาณนะครับ เพื่อให้สัญญาณเพราะว่ามันเป็นมุมอับนะครับตรงนี้ เราก็ลง ความชันเนี่ย สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จุดนี้นะครับจุดข้างหน้าเรานี้นะครับมันจะเป็นจุดที่ค่อนข้างอันตรายนะครับเพราะว่าทางมันแคบนะครับแล้วก็ทางโค้งหักศอกนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชำนาญนะครับ ก็ใช้เกียร์ต่ำขึ้นนะครับตรงนี้ถ้าเกียร์ออโต้นะครับใช้เกียร์ต่ำขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาก็ต้องใช้เกียร์หนึ่งเกียร์สองขึ้นนะครับแล้วแต่รถยนต์รุ่นนั้นนะครับว่ากำลังมัน มากน้อยแค่ไหนนะครับเนี่ยจุดเนี้ยมันเป็นโค้งหักศอกขึ้นนะครับอันตรายมากนะครับ ต่อนะครับอ่าเราก็ลงมา จุดนี้มันก็จะเป็นมุมอับนะครับเวลาขับมาเนี่ย พยายามอย่าขับกินเลนนะครับ อ่าลงมาอีกนะครับ จุดนี้ก็ เริ่มจะไม่ชันแล้วนะครับ โค้งก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าทางมันแคบนะครับเนี่ยเห็นไหมครับว่ามีรถสวนขึ้นมาแล้วก็ทางเนี่ยมันก็จะแคบนะครับ เนี่ยเราก็ต้อง ระมัดระวังนะครับเป็นทาง ลงเขาขึ้นเขาแบบ ไม่ได้ไกลมากนะครับแต่ว่าทางมันชันนะครับ แต่ถ้าใช้เส้นทางนี้นะครับก็ย่นระยะทางได้เกือบสามสิบกิโลนะครับ ขับระมัดระวังนะครับอย่าประมาทนะครับ เห็นไหมครับรถสวนเลนมา ถึงจุดนี้นะครับก็ ไม่ใช่ทาง ลงเขาแล้วนะครับเป็นทางลาบตามหมู่บ้านแล้วนะครับ เนี่ยเราก็ตรงไปตามถนนใหญ่เรื่อยๆนะครับ สองข้างทางเนี่ยก็จะเป็น ป่าต้น ยูคาหรือว่าแล้วก็มีต้นยางพาราด้วยนะครับ เพราะโซนนี้มันเป็นโซนอากาศเย็นนะครับ มันจะปลูกยางพาราขึ้นดีนะครับโซนเนี้ย แถวนี้ก็จะมี ชาวบ้านนะครับเขาเลี้ยงวัวนะครับ ก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ บรรยากาศสองข้างทางดีมากนะครับ ตามถนนใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ มันจะไปเจอ อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะมีป้ายบอกทางอยู่ว่าให้เลี้ยวตรงไหนนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชินทางนะครับก็อย่าขับเร็วนะครับ เพราะว่าโค้งค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยก็จะเป็นป่ายางพาราของ ชาวบ้านนะครับ ก็จะมีทั้งอ้อยทั้งยางพารานะครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็น สี่แยกนะครับเป็นสี่แยกป้อมตำรวจนะครับป้อมตำรวจอยู่ขวามือนะครับ ถึงสี่แยกให้เราตรงไปนะครับ เราไม่ต้องเลี้ยวไหนนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นสี่แยกนะครับ ตรงไปตามป้ายที่เขียนว่าหนองบัวลำพูนะครับ ถึงตรงนี้อย่าเลี้ยวผิดนะครับ แต่ก็ต้องชะลอหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นสี่แยก เนี่ยต้องชะลอหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงไปเลยนะครับ ตรงไปตามถนนใหญ่เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถึงทางแยก เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ว่าเลี้ยว ทางไหนนะครับ มาเรื่อยๆนะครับ จะถึง บ้านนิคมหนองมวยนะครับ อ่าเนี่ยนิคมหนองมวย มาเรื่อยๆเลยนะครับ เขียนว่าโนนสังสิบเจ็ดโลนะครับ จุดนี้นะครับบ้านนิคมหนองมวยนะครับ พอมาถึงแยกตรงนี้นะครับ จะเขียนว่าอำเภอโนนสังเลี้ยวขวานะครับเราเลี้ยวขวาตามป้ายเลยนะครับ เนี่ยถ้าตรงไปมันจะเข้าหมู่บ้านนะครับ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวามาตามป้ายเลยนะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงปากทางนะครับ ปากทางเนี่ยจะเป็นถนนใหญ่ เขื่อนอุบลรัตน์หนองบัวลำพูนะครับ พอมาถึงปากทางนะครับ จะมีป้ายเขียนว่าอำเภอโนนสังเลี้ยวซ้ายนะครับหนองบัวลำพูเลี้ยวขวานะครับทีนี้เราก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับเพราะว่าถ้าเราเลี้ยวขวาเนี่ยเราจะไปหนองบัวลำพูนะครับไปตัว อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับเราเลี่ยงมาเราก็ไม่มีเหตุผลที่เราต้องไปนะครับ เราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงนี้รถจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นทางหลวงชนบทนะครับสองหนึ่งสี่หกนะครับพอเลี้ยวมานะครับเส้นทางนี้นะครับสามารถไป อำเภอโนนสังได้อีกสิบห้าโลนะครับแล้วก็ไปอำเภออุบลรัตน์หรือว่าเขื่อนอุบลรัตน์ได้อีกนะครับ เนี่ยนะครับมันจะมีป้ายบอกทางเส้นนี้นะครับไปจังหวัดขอนแก่นก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลี่ยงเมือง อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับจาก จังหวัดอุดรธานีนะครับ เข้าหนองวัวซอแล้วก็ มาทางลัดนะครับไปอำเภอโนนสังนะครับหรือว่าเราจะไป อำเภอ อุบลรัตน์เขื่อนอุบลรัตน์ได้นะครับ สำหรับการรีวิวเส้นทางนะครับรีวิวเส้นทางลัดเนี่ย ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างรีวิว ขอบคุณมากแล้วก็สวัสดีครับ